สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหนูนะจ๊ะชวนกินข้าวนะคะ วันนี้นะคะมีอะไรกินก็ได้ ตำ อะไรนะ ตำเห็ดเข็มทองค่ะใส่ปลาหมึก แล้วก็มีขนมจีนแล้วก็ผักสลัดนะคะผักบุ้งนิดหน่อยค่ะ มาค่ะมากินข้าวเป็นเพื่อนกันนะคะอุ้ยผักตกแล้ว แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า หิวแล้วหิวแล้ว ปลาหมึก อืม แซ่บแบบจ้ะ ผู้ใดยังไม่ได้กินข้าว กินข้าวน้ำกันเด้อจ้า ปลาหมึก ต้นใหญ่ ตอนใหญ่ ตอนนี้นะคะอิ่มแล้วค่ะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็มากินข้าวเป็นเพื่อนกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้ามากินข้าวด้วยกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ โอ้ย